นับว่าเป็นเกมที่ทำเอาแฟนผีเซ็งไปตามๆกันครับหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพลิกล็อกแพ้กับแอสตันวิลล่าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์แบบที่รูปเกมดูจะขัดใจสาวกปีศาจแดงเป็นอย่างมากเมื่อไม่สามารถสร้างปัญหาให้กับเกมรับทัพสิงห์พยองได้เท่าที่ควรจนสุดท้ายกลับกลายเป็นว่าพวกเขาต้องโดนทีเด็ดจากลูกเตะมุมผู้มาเยือนจนถูกมาบุกเก็บชัยคาบ้านเกมนี้มันมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจกันบ้างขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟียวเรื่องมาเล่าของเราจะเอามาเล่าให้ฟังกันนะครับการจัดทัพในวันนี้โอเลกุน่าโซชาเลือกที่จะจัด สิบเอ็ด ตัวจริงเหมือนชุดที่เล่นในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ผ่านมาไล่เรียงตั้งแต่ตำแหน่งโกนะครับผมเป็นดาบิดเดเคอาลงเฝ้าเสาเป็นตัวจริงถัดมาที่แผงหลังยังคงใช้ราฟาเอลวารานเป็นเซนเตอร์แบ็กคู่กับแฮร์รี่แม็กควายขนาบข้างด้วยฟูลแบ็กทั้งสองฝั่งนั่นคืออารอนวันบิซาก้าและลุคชอส่วนตำแหน่งกองกลางนะครับก็เป็นสกอตแม็กโทมิเนียยืนเป็นกองกลางตัวรับคู่กับเฟร็ดโดยมีบรูโน่เฟร์นันเดสจอมทัพเช่นเดิมในส่วนของสามแนวรุกปอบ็อกบายังได้โอกาสลงมาสร้างสรรค์เกมทางฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็เป็นเมสันกรีนวูดที่ประจำการอยู่โดยตำแหน่งกองหน้าตัวเป้ายังคงเป็น Ronaldo ที่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเช่นเดิมรูปเกมในช่วงครึ่งแรกต้องบอกว่าไม่ผิดคาดสักเท่าไหร่ครับฝั่งแมนยูเป็นฝ่ายครองเกมเปิดเกมรุกได้มากกว่ามีโอกาสบุกเข้าทำอยู่หลายครั้งแต่ทว่าปัญหาที่พวกเขาต้องเจอคือการเข้าทำในพื้นที่สุดท้ายที่ยังดูไม่ค่อยจะแม่นยำสักเท่าไหร่ไม่สามารถกดดันเกมรับของทัพสิงห์พยองได้มากเท่าที่ควรทั้งที่พวกเขาเป็นฝ่ายครองบอลมาถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสยิงมากถึง สิบสาม ครั้งหากแต่โอกาสยิงประตูทั้งหมดที่พวกเขามีนะครับกลับยิงเข้ากรอบไปเพียงสองครั้งเท่านั้นในขณะที่ผู้มาเยือนอย่างแอสตันวิลล่าก็มีโอกาสเข้าทำอยู่บ้างจากจังหวะได้สวนกลับจากความผิดพลาดของฝั่งแมนยูโดยมีโอกาสยิงทั้งหมดสี่ครั้งซึ่งยิงเข้ากรอบไปหนึ่งครั้งแม้จะยังไม่สามารถสร้างความปวดหัวให้กับแนวรับปีศาจแดงได้มากเท่าไหร่แต่มันก็เป็นการทำให้เห็นว่าพวกเขาพร้อมจะเล่นงานเกมรับฝั่งแมนยูอยู่เสมอซึ่งเมื่อมองดูรูปเกมโดยรวมแล้วนะครับผมสามารถพูดได้เลยว่าทัพปีศาจแดงดูดีมากกว่าพอสมควรนะครับหากแต่ไม่สามารถเปลี่ยนโอกาสที่มีให้เป็นประตูได้จนครึ่งแรกนะครับจบไปด้วยผลเสมอศูนย์ประตูต่อศูนย์ผ่านมาถึงช่วงครึ่งเวลาหลังรูปเกมไม่ได้แตกต่างไปจากครึ่งแรกมากนักฝั่งแมนยูยังคงครองเกมได้มากกว่าและมีโอกาสเข้าทำอยู่หลายครั้งแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าทัพปีศาจแดงไม่อาจแก้ไขได้คือการเข้ามาทำในพื้นที่สุดท้ายไม่สามารถเจาะเกมรับของวิลล่าได้สักเท่าไหร่ซึ่งเมื่อมีโอกาสแล้วทำไม่ได้ก็กลายเป็นว่าแมนยูเป็นฝ่ายถูกลงโทษซะอย่างนั้นในช่วงท้ายเกมครับทัพสิงห์พยองสามารถทำประตูขึ้นนำได้หนึ่งประตูต่อศูนย์โดยได้จังหวะเตะมุมที่คอร์ดนี่เฮานะครับวิ่งไปโฉบโหม่งก่อนจะส่งบอลเข้าไปสู่โกตะข่ายซึ่งถึงแม้ว่าฝั่งแมนยูจะได้จุดโทษในช่วงทดเวลาแต่ว่าบรูโน่เฟร์นันเดสกลับยิงข้ามคานออกไปซึ่งถือว่านี่เป็นภาพที่ไม่มีเห็นบ่อยนักเพราะนานทีปีหนนะครับบรูโน่จะพลาดยิงจุดโทษไม่เข้าก่อนที่ท้ายสุดท้ายนะครับผมเกมจะจบลงด้วยชัยชนะของแอสตันวิลล่าแบบที่เรียกว่าเป็นเกมที่สร้างเซอร์ไพรส์ได้เป็นอย่างมากซึ่งด้วยผลการแข่งขันที่ไม่สมหวังสำหรับสาวกปีศาจแดงในเกมนี้นะครับประเด็นที่ต้องหยิบมายกมาพูดก่อนเลยก็คือการแก้เกมที่ค่อนข้างช้าของโซชา แก้เกมช้าไม่ว่ายังสร้างความมึนงงเป็นอย่างมากเพราะกว่าที่นาโอเล่จะเปลี่ยนแปลงทีมนะครับต้องรอถึงนาทีที่ แปดสิบสอง กับการเปลี่ยนเอ็นไซคาวานี่ลงมาแทนสกอตแม็กโทมิเน่ซึ่งด้วยเวลาที่คาวานี่ลงมา สิบ นาทีนะครับมันน้อยเกินกว่าที่เขาจะสามารถเปลี่ยนแปลงผลการแข่งขันได้เขาแทบจะไม่มีโอกาสได้ยิงประตูมีเพียงจังหวะที่มงไปโดนแขนคอร์ดนี่เฮาจนทีมได้จุดโทษก็เท่านั้นซึ่งนอกเหนือจากนั้นนะครับพี่แกไม่สามารถสร้างความกดดันให้กับแนวรับของวิลล่าได้เท่าไหร่แต่เมื่อผลการแข่งขันออกมาเป็นแบบนี้นะครับคงจะเป็นอื่นไปไม่ได้นอกจากจะต้องบอกว่าโซชาแก้เกมได้อย่างน่าผิดหวังไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแท็กติกที่ไม่สามารถพลิกเกมได้และการเปลี่ยนตัวที่ช้าเกินไปเป็นเหตุให้แมนยูนะครับไม่สามารถพลิกสถานการณ์เก็บสามคะแนนในเกมนี้ได้อย่างที่หวังเอาไว้นอกเหนือจากผลการแข่งขันที่น่าผิดหวังแล้วนะครับเกมนี้ยังมีเรื่องให้ฝั่งแมนยูต้องเซ็งไปพอสมควรเมื่อพวกเขาต้องเสียสองกองหลังคนสำคัญในเกมนี้นั่นคือลุคชอที่มีอาการบาดเจ็บจนไม่สามารถเล่นต่อได้ในครึ่งแรกหากแต่ไม่ใช่ครั้งเดียวนะครับที่ปีศาจแดงต้องเสียนักเตะคนสำคัญในเกมนี้เพราะว่าช่วงครึ่งหลังพวกเขาต้องมาเสียกัปตันทีมอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บไปอีกคนซึ่งหลังจากผ่านเกมนี้ไปแฟนผีอย่างเราคงได้แต่ภาวนาว่าจะไม่เจ็บอะไรมากนักเพราะหากต้องขาดทั้งสองคนไปแล้วก็น่าจะส่งผลเสียให้กับแมนยูในเรื่องของเกมรับเป็นแน่ด้วยความที่ทั้งสองคนอยู่ในช่วงฟอร์มดีหากไม่มีทั้งคู่อยู่ในทีมก็ไม่รู้ว่าทัพปีศาจแดงจะสามารถแก้ปัญหาเกมรับได้อย่างไรและเกมนี้แฟนผียังต้องพลาดที่จะได้เห็นขวัญใจอย่าง Ronaldo ยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องเป็นเกมที่สี่ติดต่อกันหลังเมื่อคืนนี้ ซี อาร์ เซเว่น ไม่สามารถยิงประตูได้และผลงานโดยรวมถือว่ายังไม่น่าพอใจเท่าไหร่เจ้าตัวมีโอกาสสร้างสรรค์โอกาสยิงไปสี่ครั้งซึ่งไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ในส่วนของการมีส่วนร่วมกับทีมในเกมนี้นะครับ Ronaldo ค่อนข้างเงียบหายไปจากเกมไม่มีโอกาสยิงประตูมากเท่าไหร่ไม่สามารถสร้างความกดดันให้กับแนวรับคู่แข่งได้และก็ไม่สามารถช่วยให้ทัพปีศาจแดงนะครับได้ผลการแข่งขันที่ต้องการสิ่งที่เห็นได้จากเกมนัดนี้คงต้องจะบอกว่าแอสตันวิลล่ารับมือกับ Ronaldo ได้ดีอย่างมากสามารถทำให้เจ้าตัวไม่มีโอกาสยิงประตูได้อย่างถนัดโอกาสยิงประตูแต่ละครั้งจึงไม่ได้ทำให้เอมิลิโนมาร์ติเนสนะครับต้องออกแรงเซฟมากนักซึ่งอย่างไรก็ตามหลังจากนี้แฟนผีคงได้แต่หวังว่า Ronaldo จะไม่ฟอร์มแผ่วต่อเนื่องและสามารถคืนฟอร์มเก่งกลับมายิงประตูได้ในเกมถัดไปอีกหนึ่งจุดที่คงจะต้องพูดถึงในเกมนี้คงจะเป็นการที่โซชาโยกบ็อกบามาเล่นตำแหน่งริมเส้นฝั่งซ้ายถึงแม้ว่าจะเป็นตำแหน่งที่ดาวเตะรายนี้ทำผลงานได้โคตรดีสามารถงัดศักยภาพที่ดีได้อย่างเต็มขีดจำกัดโดยเฉพาะการช่วยสร้างสรรค์เกมแดนกลางแต่ทว่าในภาพรวมของทีมการขยับบ็อกบามายืนตำแหน่งนี้นะครับก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันเพราะด้วยความที่บ็อกบาไม่ใช่ปีกธรรมชาติสิ่งที่จะขาดไปคือความหวือหวาในการสร้างสรรค์เกมริมเส้นซึ่งทำให้แมนยูขาดเกมริมเส้นที่สามารถทะลุทะลวงเกมรับของคู่แข่งอีกทั้งยังขาดจังหวะการครอสบอลจากริมเส้นอีกด้วยน่าสนใจอย่างมากนะครับว่าในเกมหน้าโซชาจะเลือกใช้ป็อกบาในตำแหน่งไหนจะให้อยู่ประจำการริมเส้นฝั่งซ้ายต่อไปหรือจะถูกขยับกลับไปเล่นกองกลางหรือจะถูกพักเป็นตัวสำรองเพื่อเปิดโอกาสให้ตัวริมเส้นธรรมชาติได้ลงมาสร้างสรรค์เกมบ้างซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับแม้ว่าแมนยูจะไม่ได้ผลการแข่งขันที่ต้องการแต่หากมองในแง่ดีแล้วการพบกับความพ่ายแพ้จะทำให้พวกเขาได้นำเอาข้อผิดพลาดมาปรับปรุงแก้ไขต่อไปแต่จะสามารถอุดรอยรั่วที่สามารถเป็นทีมเบียดลุ้นแชมป์ได้หรือไม่อันนี้คงต้องลุ้นกัน
โซชา ออกเหอะ
และนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะ